สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง workpointTV วันนี้เราจะพามารู้จักกับยานเกราะติดปืนต่อต้านรถถังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและหาดูได้ยาก นั่นก็คือ M ห้าสิบ Ontos หรือชื่อเต็มว่า M ห้าสิบ Ontos Rifle Tank Destroyer ซึ่งเป็นยานเกราะขนาดเบาที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น จุดเด่นของมันคือการติดตั้งปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด หนึ่งร้อยหก มิลลิเมตร ถึง หก กระบอกอยู่บนตัวถังเดียวกันทำให้มันสามารถยิงกระสุนต่อสู้รถถังได้อย่างรุนแรงในระยะเวลาอันสั้น M ห้าสิบ Ontos ถูกสร้างขึ้นโดยใช้โครงสร้างตัวถังเบา มีความคล่องตัวสูงและเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับการซุ่มโจมตีศัตรูจุดประสงค์หลักคือเพื่อใช้ต่อต้านรถถังของฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยความที่มันบรรทุกกระสุนได้ค่อนข้างจำกัดและต้องใช้เวลาในการบรรจุกระสุนใหม่หลังยิง ทำให้มีข้อจำกัดในการรบต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามในสนามรบจริงโดยเฉพาะช่วงสงครามเวียดนาม Ontos ได้แสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างอย่างมาก ไม่เพียงแต่ใช้ยิงรถถังแต่ยังถูกนำมาใช้สนับสนุนทหารราบ ยิงใส่บังเกอร์กำแพงและที่มั่นของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีข้อเสียในเรื่องการป้องกันเกราะที่บางและไม่สามารถรับมือกับอาวุธหนักได้ แต่ Ontos ก็ยังถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวในช่วงเวลานั้น ปัจจุบัน M ห้าสิบ Ontos ได้กลายเป็นของหายากที่ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหารและกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบที่แปลกตาและทรงพลังในประวัติศาสตร์รถถังต่อต้านรถถังของโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทางช่อง workpointTV